5ได้ไหมพ่อได้สิ เป็นนั้นถือว่าได้95 บาท ชวนถวายหน่อยน้อยลง593 บาท โอเค โอเค
สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับ FC ทุกท่านเข้าสู่ช่องพ่อไสวพารวยครับมื้อนี้ก็ได้โอกาสหลังจากชมการไลฟ์สดลงไปแล้วนะครับเนาะ FC เข้ามาเบิ่งแล้วก็ขอขอบคุญขอบคุณนะครับเด้อที่เข้ามาชมคลิปของพ่อไสวพารวยนะครับเนาะ บาดนี้เฮาสิขึ้นหอปู่เพิ่นสิมาเว้าว่าจังไดฟังเสียงจากปู่ FC เข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กับพ่อไสวพารวยนะครับเด้อ ข้อสำคัญก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนเอาไว้ครับเพื่อสิบ่ได้พลาดข่าวสารใหม่ๆจากทางช่องของพ่อไสวพารวยนะครับเนาะ ไปตามปู่ขึ้นไปครับปู่เพิ่นสิเว้าจังใดว่าจังใดมื้อนี้สิมีแนวทางอีหยังให้กับ FC นะครับเด้อไปตามไป FC ครับ
หาไฟ
สวัสดีครับ
ค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ ค่ะสวัสดี
FC จากนครพนมนะคะ
FC
คุณแม่
ครับ
คุณศิวนันท์
อ๋อ ค่ะ
ศรีผมเอ้ยศรีภา
สีส้มนะครับ
อ๋อค่ะเด้อให้เพิ่นมีโชคมีลาภมีโชคมีหมานค่ะสาธุเพิ่นร่วมบุญมานำเนาะเพิ่น
ครับ ครับครับ ครับ
อันค่ะ
ฝากมาให้ค่ะ
อันนี้ฝากให้แม่ค่ะกับนาคน้อย
ค่ะนาคเออ ค่ะค่ะเพิ่นเขียนชื่อไว้อยู่เนาะของนาคน้อยว่าซั่นกับพ่อแม่ครูขอบคุณหลายๆค่ะ
ครับ ครับ
ค่ะ ค่ะบัดนี้ก็สินิมนต์ปู่เด้อค่ะเด้อ
องค์ปู่ชีปะขาวเขาต้องบอกแล้ว เมื่ออื่นให้จัดให้เตรียมให้มันเรียบร้อยอย่าได้มาเอื่นเอากันอีก เฮ็ดการเฮ็ดงานเฮ็ดให้มันแล้วพากันเฮ็ดให้มันแล้ว เฮ็ดหน้าที่สิมอบให้ให้มันแล้วอย่าไปงงไปข้าวแม่อื่น ให้เตรียมให้มันแล้วความอื่นแล้วเด้อ
จ้า
อย่าให้บกพร่องลูก ข้าวว่าเตรียมงานข้าวต้องเตรียมให้มันแล้วลูก
ข้าว99หน่วยให้สับบ่ปู่ให้เปิดบ่
เจ้าคือเก่าหน่วยว่าเปิดก็สิกินหัวมันหรอก
ครับผม
เออมันสิเฮ็ดจังไร
ครับ
ถวายเพิ่นก็ต้องเปิดทักตัว
ครับผม
น่ะว่ามันตั้งสิได้กินบ่
ครับ
เปิดมาสิได้กิน
เดี๋ยวต้องไปแล้วสิจัดไว้เด้อปู่เด้อ
เออแปลงไว้99หน่วยบักพร้าวนั่นน่ะ
ครับผม
แปลงขันคารวะเพิ่มคืนมา มืออื้อมือชั้นวันนี้ เป็นบ้านครบรอบขององค์ปู่ชีปะขาวแล้วลูกเราจะให้ขาดตกบกพร่องเพราะว่าหมากรากใหม่ เพิ่งข้างนอกข้างในแตงไข่เรียบร้อย แล้วจำได้ว่า
จ้า
แบ่งหน้าที่กัน เบิ้งสักกัน
ครับ
ผู้ใดกินเราเมายากะจะคืนมาเด้อลูกเด้อ
ครับ
บอกเขาให้เรียบร้อย ผู้ใดกินก็จะคืนมา
จ้า
อีนางสมพรคันกินก็จะคืนมาแล้วเหมือนเรา
จ้า
ว่ามันพอบ่หูหรือพอหูเอาผู้ใดกิน บ่ให้เกินมาหอมแล้วลูกเด้อ
จ้า
บอกเขาให้เรียบร้อย เมื่อนี้วันที่8พรุ่งนี้วันที่9ลุกได้เบิกตื่นได้เท่าหุงข้าวเป่าไฟแต่งให้มันเรียบร้อยสักการะบูชาบายสีเทพบายสีพรหมบายสีปากถ้ำ แปลงให้มันเรียบสักการะบูชา กองเงาเมื่อไหร่ พร้อมทั้งสี่แห่ตรงเงินตรงข้าวเผามาร่วมถวายผู้ใดเขาเฮ็ดถวายมากกะเสียบใช้ต้นเงินก็ได้เลยลูกเรา
ครับ
ร่วมถวายเอฟซีทั้งไก่ทั้งไก่ ข้อมเขาใจบุญอยากได้บุญน้ำนะลูกเด้อได้บุญได้กุศลเฮาเฮ็ดไปลูกเฮ็ดไป น่ารัก เพราะว่าเป็นสะพานบุญ เป็นสะพานบุญ ทางช่องอะไรอีนางก็เก็บแอดมิน น่ารักจัดด่วนจัดด่วนพรุ่งนี้จัดด่วนนะ
จัดด่วนจัดด่วน แห่แต่ปากทางเลยเนาะปู
แห่แห่แห่อะไรนะ
แห่ต้นเงินจากปากทางเลยเนาะปู
แห่ต้นเงิน
ของยาวนำมาเลยเนาะปู
ใช่สิ
โอ
ปู
้
กองยาวต้องอยู่ข้างหลังสิ
โอ้
จ้า
ของยาวมาข้างหลัง
พ่อก็เต้นข้างหน้า
โอ
อันนี้
ครั้บ
อันนี้ FC เพิ่นนั่น ถวายบายศรีจากประเทศอังกฤษนะจ้าปู่
FC ร่วมถวาย ประเทศอังกฤษ
จ้าวราพรรวม
รู้แล้วรู้แล้ว
จ้า
ร่วมถวายอีนั่งราร่วมถวายถวายกินถวายท่านถวาย
จ้า
บายสีเทพบายสีพรมถวายพรมละหมากรากไม้ถวายดอกหมอกดอกไม้นะบอกขอบทั้งพวงมาดอกมาไร่
จ้า
คือเป็นบุญกุศลในพระลูกเด้อเฮาเฮ็ดเฮาฉากเฮากระไดแต่เฮานะลูกเอาพอรับให้เราพระลูกเด้อเดี๋ยวอีร่างราสิจัดการ พร้อมทั้งนางรำ
จ้า
นางรำกองยาว
อืม
ประกวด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  เพลงหนังเพลงหนังเขาจักว่าว่านปูขอหัว ขั้นผู้ใดร้องว่าดีว่าได้แล้ว ไม่ได้หวยนะจะบอกให้ถ้าใครเสียงมืออาจจะมีรางวัล
ให้ตีพ่อจะมาเราคุณ
ให้ติ๊บเหรอให้ติ๊บนางรำเหรอโอ้
จ้า
นั่งล่ำอยากได้ตีปู
ยอยากอีหออีกเลย
อืม
นางรำ8คนบ่
นั่งแปดคน
จ้า
โอ้ยอยากพออีกแล้ว
สองปู เก่ากับปู่
เป็นเก้าพอเก้าเก้าพอว่าบ่นับพอบ่นับ
จ้า
พอไม่นับนะ เขาได้อะไม่ใช่นางรำนะเนี่ยปู่นะเนี่ยรู้จักปู่ไหม โอเคไหม
โอเค
พรุ่งนี้จะแต่งตัวหล่อๆเท่ทำไมเบาหูน่ะ ว่าไม่ธรรมดานะ มาอื้มเท่นะมาอื้ม โชว์แหวนนะวะ ใช้แหวนให้ด้วยนะพรุ่งนี้5 วงนะ
จ้า
อย่าลืมเด็ดขาดนะอีนั่นก็คอยตรวจสอบให้หน่อยนะพรุ่งนี้นะ
จ้า จ้าปู่
ไม่ใช่ไม่ได้นะ
จ้า
เดี๋ยวเจอหลังแหวนว่า เมื่ออื่นคอถีเต้น เต้นท่าเท่ๆเลย ไม่ทาไม่เรายิ้มเราด้วย
ครับ
รับรองว่าถูกเสียต่อยได้ก็เร็วกันเอามาแข่งกับพอเลย พอ หูจักว่าพอแต่ทาไม่เรานะ ไม่บอกนะไม่บอกแล้วพรุ่งนี้โชว์ให้ดู
ยิ้มมารวยเต้นแข่งปู่มื้ออื่น
เลี้ยงเราเลยก็สู้พ่อไม่ได้ อ้าปากเรียงเรื่องมือเรื่องมือ ว่ามันเป็นอีหยังเท้าแหกแหกว่าเป็นอีหยังเด้งเราด้วยว่ามันดิ่งว่ามันพอเมื่อไหรหันใจออกทับปากว่าทางว่า อ๋อชูไม่ได้ชูพ่อไม่ได้ มืออื่นจะโชว์แหวนนะระวังให้ดีนะโชว์แหวน โชว์แหวนนะพรุ่งนี้ อย่าลืมใช้นิ้วโป้นิ้วโป้นิ้วชี้
จ้า
นิ้วชี้และนิ้วชี้นิ้วโป้ <laughs> คักแน่นะพ่อจะเท่ไรพ่อว่าท่าน อย่าเรียนแบบเสียส่วนหลายว่าท่านไม่ได้เรียนแบบใครนะมันเป็นแบบของพ่อนะ นิ้วชี้กับใช่เนาะนิ้วชี้เนาะ นิ้วชี้ใช่หนึ่งวง
จ้า
รู้ไหม เตรียมตัวแล้วเตรียมตัวชี้เลย อย่ามาใกล้นะเดี๋ยวพ่อชี้นะ ชี้เลยมึงจักว่าเนี่ยชี้ไว้ใกล้ได้ ขั้นว่าเหตุจังสีเขาว่าหูจักว่าโชว์แหวนมันว่า
จ้า
ก็ต้องโชว์แหวน มีแหวน5 วงใช่ไหม
จ้า
เดี๋ยวพ่อจะหักออกให้พรุ่งนี้ ลองดูลองดู จักน้อยกันยากอีกด้วยพ่อว่าแต่ขออนุญาตบาทคำเนี่ยขอชมเพลงไหนว่าพ่อ ชอบเพลงนะ บาทช้าเพลงร้องรถกูอะ
ทำใดๆคนอยู่ปู่
อ้าวมาขี่ได้ขี่เลย ชอบไม่ได้ไม่ได้รางวัลนะจะบอกให้นะ
เพลงปู่ร้องยาก
ใครว่าร้องยากร้องง่ายจะตายเหมือนปอกกล้วยเข้าปาก ง่ายที่สุด ไปหยังจังสีว่าร้องยากว่ากูขอหวย
จำบ่ได้ไหมปู่
แต่หวยก็ยังอยากได้นะต้องร้องเพลงได้นะ
ดอกไม้งามบ่ล่ะปู่
ถ้างั้นไม่มีรางวัลนะ ดอกไม้สวย งามคักงามไง พ่อดูแล้วผ่าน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  สวยงามจัดได้สวยงามนะลูกเด้อ พร้อมผลหมากรากไม้พร้อมทั้ง มะพร้าว99ลูก
จ้า
99ลูก
จ้า
น่ารักจัดแจงเตรียมให้เรียบร้อย คือมืออื่นมือทั้งวันนี้ องค์ปู่ชีปะขาวเพิ่นสิต้องมารับเองนะลูกเนาะ
จ้า
ได้อยู่หรอกใจเย็นๆได้ทุกคนได้ทุกคนไม่ต้องตกใจ เมาอย่างนั่งนั่งได้พอว่าท่านแล้วอยู่ได้แล้วเนี่ยค่าตัวจักบาทให้จักบาทแต่มันหลายผู้หลายคนได้พอ
ติดบ่ได้ก็จากล่ำเนาะปู
โอ้ ยขั้นให้หลายหลายมันก็ถือว่ามีเงินจ่ายแบบอีนั่งนกเจี๊ยบ อีนั่งกองกองมีเงินจักบาทพ่อถือได้จ่ายเขามาหลัง
พ่ออยู่จ้าปู่
มีจักบาท
หลายอยู่จ้ะ
หลายมาจักบาท ไม่กี่บาท
มี90 บาทปู่
ที่ โต ตัวหลายก็พอ
มี 90 บาทปู่
90 บาทวะ อีนั่งแตงโมมีกี่บาท
95ปู
เลี้ยงเรารวยมีกี่บาท
นี่15 บาทปู่
โอ้ ที่ อีนางน้องแก้วมีกี่บาท
ไอ้หก
65พอ
หกสิบห้าคือเก่าปู
มาแล้วตัว ว่าไปหนามาหลังหรอกอีนางนกเกียง65คือเก่าเราพ่อมาครับ พอเรารวยมีกี่บาท
98 ครับ
อ๋อ 90 บาทแล้วดาพารวยมีกี่บาท
70 บาทปู่
อ๋อ70มันถือพ่อว่า อีนางนางไงไหน
ไปอาดลาดแล้วปู
น่าหนาว่าไปว่าดูเรา
แต่พ่อสบายปู
สบายน้อยไปไหน
สบายหน่อยนั่งอยู่นี่บ่ปาก
ไปนั่งคือว่ามีเสียง
บ่ปาก ลมมันเย็น
ฟังพออยู่ครับ
ไปนั่งคือว่า
มา
แต่โตวิญญาณคือว่า
มา
มาคักว่าไง
กำลังคิดอยู่ว่าสิร้องเพลงเลย
โอ้ยว่านั่งคิดนั่งเที่ยงอีหยังกะรอก
คิดอยากน้ำเหนือแข้งปู
คิดอยากน้ำเนื้อเพลง
กะเรือ
จำเนื้อบ่ได้แหมพ่อ
โอ้ยว่านั่งอีหยังว่านั่งคิดกะรอกกะเรียนั่งว่ามีเสียง
เออ
มีตีเลยว่านี่ว่ามันมีแต่จิตวิญญาณนะ จักคิดน้ำผู้ใดกะรอกกะเรือ คาดว่าคิดน้ำเลยกับว่าพ่อถึงแม่ คิดน้ำทีนเพ่งนะพ่อว่า
<laughs> แม่นแล้วพ่อ
เออเมื่อไม่เรามาอธิษฐานมาทานโอ้เสียงบ่ดีได้เท่าเท่าเรื่องสบายไหวว่ารอด
<laughs>
ไหวว่ารอดแบบเสียงว่าพัง สบายไม่จักบาทเสียงนั่งนั่ง
395 บาทพ่อ
อื ม
โอ้หลายกว่าผืนที่สปอร์ตเนาะเพิ่นนี่เนาะ
จ้า
สบายมา395คือ93ก่อนว่า
ก็593ก็ได้พ่อเอา
โอ้ หลายใจอีกแล้ว
<laughs>
595 593ก็ได้ฟังว่า เดี๋ยวพ่อจะพิจารณาเนาะ ของอีนางกองกอย90แม่นวะ
จ้า
ของอีนางกองกอย90ว่าไม่ว่าแม่ว่าไรว่าไร ของอีนางแตงโม70ใช่ไหมไม่ใช่70กับว่าไร ของอีนางนกแก้ว65หรือ56เขาว่าเอา ค่าเติมมันว่าเอา เลี้ยงแล้วรวย95ได้ไหมพ่อได้สิ เป็นงั้นถือว่าได้95 บาท ชวนถวายหน่อยน้อยลง593 บาท โอเค โอเค
โอเคหนูฮะ
เอามีสองรางวัล
อืม
ป่าที่เข้าผู้ใดร่ำสวย ได้593ร่องชนะเลย หูจักว่าได้95จำไว้นะอีนางกองกอดจำ
รองชนะเลิศได้95
นางร่ำเนาะ
จ้า
ร่องชนะเลยนางร่ำกับประกวดกันคือกันนะ นางรำ รองชนะเลิศได้95
อันหัว
แต่ว่าค่าตัวให้เขาผู้ละ539 593ก็ได้ แล้วก็ผู้ขับบอกได้ ถามว่ามันถือได้คบกันบ่ละพอ593ได้ว่าคบกันไหมลูก มันไม่หรอก เงินหมดก่อน ได้กับว่าได้คบกันไหมแต่ว่า95ได้คบกันหรือได้ลูก
อืม
ได้คบกันหรือได้ลูกแล้ว ได้คบกันหรือเปล่าเมื่ออื่นเด้ออย่าลืมเด้อ
จ้า
เขียนบัญชีไว้เลย
จ้าเขียนเลย
เขียนไว้แล้วเมื่ออื่นนะเมื่ออื่นอย่าลืม593
จ้า
กับ95 บาทมันถือลืม
ครับ95
กับ95แล้วล่ะ
จ้า
ท่านบอกกลับมันกับว่าได้เอา กลับ95 บาทพรุ่งนี้รวยพรุ่งนี้รวย พรุ่งนี้วันพฤหัสนะพ่อต่างประเทศก็มีนะพ่อพรุ่งนี้รวยพรุ่งนี้รวยพรุ่งนี้ ช่างพอไหว พ่ออยากกินข้าวก่อนนะพ่อว่าทาง นะ ได้เท่านั้นแต่ไม่หมดแล้ว เอาผู้ใดว่าจังไหนว่ามา
โอ้ย FC จ้ะปู่
ครับ
เอ๊ะที่ของใคร
แตงโมกับจิ้มจ้ะ
แตงโมกับกิ้วเหรอร่วมถวาย
จ้ะ
ฝากอีนั่งแตงโมฝาก
รายชื่อผู้เพิ่นสิเสียบต้นเงินมื้ออื่นแหมปู่
รายชื่อจ้ะ
ดีแล้วล่ะลูกดีแล้วร่วมถวายร่วมทางร่วมแปลงน้ำกันเอาได้คือขืนว่าหายอีพ่อ
ครับผม
ปัดจุปัดใจลูกกะสิชาอะไรอย่าง ว่ามันสิฉางไม่สิยา
FC เพิ่น FC เพิ่นดีใจหลายที่ได้ร่วมต้นเงินห้อยแห่นำปู่ครับ
ยังนะ หอยแห่
ว่าไปโลด
หอยแห่
เห็นปู่
ว่าไปโลดยิ่งเรารวย
ครับ
ที่ฮอดที่แห้งหาว่าไปโลด
ปู่ก็หลง
ที่ร่วง แห่พอ
ครับผม
ว่าท่านว่าได้ได้ลูกได้ได้
มื้อเช้าไปแต่ยิ้มให้รวยก็ได้ตื่นพู้นเพิ่นได้ปลุกเอาแหม
อ่ะให้วิ่งโชควิ่งหลักวิ่งโชควิ่งหวานแล้วลูกเราได้อยู่ดักได้อยู่ดักแล้วพ่อจะพิจารณาแล้วลูกเด้อเอาได้ชื่อได้เสียงเอาผู้ใดอีกป่ะ
ของดาพารวยค่ะ FC จ้ะฝากทำบุญค่ะ
ของนาพารวยนำถวาย FC ฝากว่ามูลมารับพ่อนะใส่วันที่9ว่าค่ะ
ค่ะ
เอามือชัดวันดีให้ลูกหลานมีโชคมีลาภมีโชคมีหวานให้ท้องไหลมาให้ท้องไหลมาแล้วลูกเด้อให้ลูกเย็นเป็นทุกข์ลูกเย็นไม่แห้งหรอกได้ลูกหลานเมื่อไรบัด
ค่ะสาธุ
เมื่อแล้วก็ลงไป โอ้ยถวายน้องคือชาวปอดถวาย953ก็ได้ ไปกลับได้เนาะ
953
ไปกลับได้ติปู่
ไปกลับ
ไปกลับได้ไปกลับได้953 593เจ้ามือป่ะ
ครับ
พอข้อสิหัก พาเต้นเนาะ
ครับ
ชอบไหมเด็กมืออื่นที่ได้ท่าไหม โอ้ยข้อถือว่าหักว่ามาท่าไหม ไอ้พ่อกระเทศไปเพื่อพี่เพื่อแบ่งนะพ่อทางมา
ข้อหักมันเป็นจังได
มันบ่ได้เกี่ยวกับเด็กเกี่ยวกับข้อ ถ้าเต้นก็ถือว่าไรเนาะ ไอ้นั่งกองกอย ไอ้นั่งกองกอยตีเอาว่าเต้นแห้งเขาว่าอะไร
ข้อหักก็สิเป็น15แล้วปู่
ข้อที่หักนะพ่อ เรื่องจังทีละว่า
ตีอยู่
นั่งร่ำจำได้ว่าล่ะอีนั่งร่ำจำได้ว่าล่ะ
น้ำมะพร้าว
จำได้จ้า
จ้า
คนละ 59 95 593
มนต์สันน้ำมะพร้าวในปู่
นางล่ะ จำเอาลูกจำเอา แต่ว่าเฒ่ามา เฒ่ามากินน้ำมะพร้าวกามีเฉียงกันยังว่าเอาข้านั้นคือว่าพอเฒ่าก็ มันเกิดจากเฒ่าไง มืออื่นยันเฒ่าคักว่ามือ
ครับ
เฒ่าแล้วบ่แล้วได้ทักไม้กันเฒ่าพร้อมร้ายบ่า ถือว่าได้ทักไม้กันเฒ่าไว้นะว่าเนาะคนผู้เฒ่าเนาะ
แม่เฒ่าไว้
ไม่ทำว่ามีหรอกผู้เอาไว้ทั้งดาบ เอาไว้ทั้งหน้าว่าทางไหน ก้อนถึงย่างกล่าวไม่เท่าไว้ทั้งหน้ามันคือถือไว้ทั้งหลังนางถือเด้งไปนะ โอ้ยบาดเงี้ยงเชี่ยงของ ผู้ใด จะเอาไม้เท่าไว้ทั้งหลังเคยไม่ว่าเขาถือนางกันถือ ที่เห็นสภาพแล้วก็อีนางกองกอยก่อนถึงนางถือว่านางเร่งไป
ยึกยักยึกยัก
ว่าอยากเห็น ขั้นไม้ขั้นเท้าว่าทั้งหนามันดูดีดิแม่นวะ
ครับ
จ้า
จับดีๆนาง จังสีกันเลยผู้เฒ่ากับนางน้ำกลนจัดว่า นางน้ำกลนไม่คันเท้า
จ้า
ผู้เฒ่าย่างนำก้น
ยานแมนแมนรู้ได้ว่า
ย่างอยู่ข้างล่างบ่ปู่
ไปถึงไปนางข้างหลังข้าเนาะ บา ลูกหลานก็ถามไปทั่วทั่วแต่ ว่าไม่ดับเขาถึงนางข้างหลังข้าเขานางอยู่ข้างล่างเหมือน ตั้งแต่นางกับว่าแข็งแรงเลย งั้นถึงไปบืนคือขั้นสองขั้นสามถึงไปบืนคือให้นางกับนางอยู่ข้างล่างแต่ตัว มาปืนกระดอก ไว้กันเท้ากับว่าเกี่ยวไว้ข้างหลังมันก็ย่างเด้งไปทั้งนี้ เดี๋ยวมือถือเฮ็ดไข่เบิ้งแบบนั้นเอาไว้กันเท้ามา คือให้อีร่างหนักไงล่ะเฮ็ดไข่เบิ้ง เด้งไปทั้งเอามาถาภาคเด้อเพราะว่าบ่ได้ผัวอีก ใช่ใช่
บ่ได้อยู่ที่บ่ได้
ปู่สิใส่ฮอดไม้คันเท้าฮอดวันที่16พุ่นล่ะปู่
ว่าก็ใช่ไปเรื่อยๆนะเนาะของเขา
ครับ
ก็ชักไปนั่นละชักไปเรื่อยๆก็ดีปลอดภัยหรือว่าจังบ่ลง
ครับ
จ้า
แต่ว่าขั้นเอาไม้คันเท้าอ่ะโง่ยตาม
หัวซักเนาะปู่
หวยว่าแต่หัวชักแล้ว แล้ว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 คุณดิ
1669
มอว่า16 6 9 1 9 1 9 1มารับรางวัลมาท่านว่ามันเขาตีกันหัวแตกเนาะ โทษผิด191มารับรางวัล ไม้กันเท้าผ่าร้องมามันตีกัน หัวแตกหัวแตก เอาไม่ออกมาก็หัวงงลงกันตัว ว่าที่โทษเอา1669แต่ว่ามันไปร่วมใช้191ว่าคักมากนะ ไฟมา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  ว่ามันธรรมดาเลยผู้ใดฆ่ากันยังไม่ว่าท่าน เฝ้าค้นขึ้นไปตำรวจกระบาด199ห้าเอาไปมันว่ามันตีกันว่าท่าน ไม่กันเท้าผ้าลง หัวแตกเลือดฉากอยู่ว่ามันฆ่ากัน ตำรวจเขาเริ่มถามว่าจังที นายผู้ต้องหาอยู่ไหนว่าท่านว่า ตำรวจกับว่าพังฝ่าพังไพ่อย่างเห็นเลือดอาบเต็มหัวเรา นายผู้ต้องหาอยู่ไหนว่าท่าน พ่อดีไอ้ร่างหมากนายจับขืนมากไม่รับผู้ต้องหาไม่คันเท้าว่า ทักไหน ว่าเราผู้ต้องหา ผู้ต้องหาคือมันกันเท้า ว่ามันคนไรไม่กระทาผ้าลงหัวได้แตก นั่นหมอไม่รับเย็บเลย หัวแตกใช่จ้าจ้ะว่ามันขากันเนาะ ผู้เห็นเขาก็ตกใจเขาก็โทษ191มาด่วน191มาด่วน เรียกเต็มเรียกอาบว่าทางเรา บาดใจแตกเนาะเอาจ้าชายนะลูก
ครับ
เมื่ออื่นจะคุยกันเอาเท่านี้ละสิไปม้วนกันหีไปอย่าให้มันเดือเกิน6
สาธุสาธุปู่
ทุ่มแล้ว
จ้า
อ่า
ขั้นเกินเมื่อไรเด้พอสิเต้นเมื่อคืนนะ
<laughs>
ไม่โฉกไม่รักไม่โฉกไม่หมานไม่เด็กไม่แห้งแล้วลูกเด้อ
สาธุสาธุ
สาธุสาธุปู่
สำหรับคลิปนี้ขอยุติคลิปไว้ส่ำนี้นะครับเด้อ FC ครับ สวัสดีครับสวัสดีครับอย่าลืม 191 นะครับเด้อ191นะครับ
ยุติเบิดมื้อ
FC ครับ
อันเก่าอะลูกเนี่ย เตรียมไว้มันสิยาก
มันต้องเตรียมไว้แล้ว
593 191นะครับเนาะ FC ครับ95นะครับเด้อ
เตรียมของไว้เลยมันยาก
บัดนี้
FC
ให้เพิ่นขึ้นมาแล้วเราเฮ็ดโต๊ะ
สรุปตัวเลขอยู่ที่หอปู่มื้อนี้เนาะครับเนาะ ปู่เพิ่นถามว่าสิให้นางรำเท่าใดพ่อไสวก็เลยบอกว่าให้นางรำไป395หรือ593นะครับเด้อ เพิ่นปู่ก็เลยว่าให้593เนาะครับเนาะ ส่วน ให้ อีก95บาทค่อยได้เบิดทุกคน 593นี่บ่ได้เบิดทุกคนนะครับ FC ครับ แล้วก็เพิ่นก็เลยว่าเอาไม้เฒ่าซักออกมื้ออื่นเพิ่นสิ ไปเต้นเนาะครับเนาะเอาไม้เฒ่าออกก่อนผู้เฒ่าย่างนำก้น ก็คือเป็น1991นะครับเด้อเป็นปัญหาคือ ไม้เฒ่าเนาะครับเนาะ FC ครับ ตีไปเลยครับ19กับ95นะครับเนาะครับ593หรือ395นะครับ FC ครับ เอาสำหรับคลิปนี้ขอยุติคลิปไว้เพียงส่ำนี้ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับสวัสดียามงามครับ